สวัสดีตอนเย็นครับ ออกล่าครับ หลังจากวางเป็นไป สักพักหนึ่ง ไม้ ไม้เดิมๆครับแต่ว่ามีโต หนูต้องขาวลายครับ แต่มันนี่มีหนูพุกใส่ดวงนะครับ ไม่หนูพุกน้อยยังมีอยู่ ไปเป็นกันมื้อเสาร์เลยครับ เจอกันมื้อเสาร์ได้ทีเดียวเลย พี่น้องเอ้ย ผมมาท่านได้กลับบ้านด้วยครับ ยังมาขึ้นรถครับ โดนซะแล้ว โดนซะแล้วครับ ท้องขาวขาวใครชอบมั่งครับ เอา ไป จัดการใส่ไปคือเก่าครับ สวัสดีครับพี่น้อง ถ้าพยายามหนูครับมื้อนี้ ใส่หน้าปากหู้ครับ อันแรก หูเก่าๆนี่พี่น้องนี่หูมันครับ หูเก่าๆ พี่ครับมาอยู่เบีย ผมว่ามันหมาขาบหนีแล้ว อ๋อ โหไงตัวนี้ เอามันนะครับ หน้าปากหู้ครับ รีวิวไว้แบบนี้ ถ่ายตอนถ่ายนิ่งๆถ่ายเป็นนี้นะครับ ออกมาถือเซฟนี่ไหม ตอนมันมีตัวไหมครับ เห็นห้อยกัดหงาเก่าๆได้ใส่ ได้ผลดีครับ เอา ไปชมกันต่อเลยครับทีนี้ กับยามมาแล้วครับ ยามมาแล้วนิดหน่อยเพราะว่า ใช้วัดดวงครับเท่านั้น เอา ไปต่อเลยครับ ผมใส่ห่างเถอะวะ ลองนี่ลิ้นเลย คือละ กินต้นไม้พี่น้องดองใช่หรือเปล่า โอ้นิ่งครับ ห้าสิบห้าสิบนะครับ ทั้งหนูต้องขาวหลายครับ ใส่เพื่อมันแหลนทั้งหนูต้องขาว หาอยู่หากินนะครับมือมันมือมันละ เป็นแท้นี่ โอ้ยนิ่งครับ ที่นิ่งดีแท้ เขาไม่ครับกำลังจะ ขาแขนนี่แหละ ขาศอกนี่นะครับ ประมาณศอกนึงแล้ว เป็นอะไรบ้าง โอ้ยันหลงอยู่เด้อใส่แบบนี้ อันนี้ นี่ก็ ว่าดีดครับทางแคบบ่อย่างเลยว่ะพี่น้อง ไปถือกันได้ก่อนเนาะเนาะ ว่ามีหนูตัวเดียวนี่แถวนี้ น้ำ เพิ่นมาสร้างสูบน้ำใส่สูบน้ำใส่แต่ว่ายังหมองใส่เลยนี่ผม นี่ดิ โอ้ ที่นิ่งดีแต่ว่า ไปเบิ่งฟังคุณต่อครับบัดนี้ โอ้แม่งยุงไหล ใส่ข้างนี้สองสามอันพี่น้องมันอยู่บ่ที่ถือบ่ เป็นดวงผมมา โอ้นิ่งครับ โอ้หากินยากครับซองนี้ คนบอกเขาว่าท่านไงเขาว่าท่าน ท่านเขาแก่ๆเนี่ยเออ พ่อว่าอยู่ เสร็จละดวง หายากยากพี่น้อง เห็นเนาะป่ะนี่ นี่โอ้ยเอาถือครับ ไปดูอันพุ่นต่อ แม่นบ่ล่ะแม่นแม่นโอ้บ่ถือจำพี่น้องเลยทาง ทางยางอยู่เด้ ว่ามันหนูตัวเดียวนี่บ่เที่ยวบดเขียวอยู่นี่ ไปเบิ่งจุด จุดอื่นต่อครับ อันนี้ผมใส่ไปอันเดียวครับ อันนี้มีทางห้อยตีนยาง บ่รู้ว่าที่เขาบ่เขาไปลุ้นกันเด้อ ใส่อันเดียวต้องทนเลยครับ <laughs> โอ้โห นิ่งครับ โอ้ยไปอยู่ตรงไหนเนาะตรงนี้เนาะ ครับห้อยตีน ห้อยตีนยางอยู่เด้ ไม่เป็นไรครับ ตัวให้มันใหญ่ไปก่อน เอา พยายาม บ่วงกับพยายามดวงอีก สองสามอันครับทั้งพุ่น นะครับบ่วงก็มาบ่วงลงไปสามสิบอัน จะได้หนูปะ ไปดูกันครับ พี่น้องยามบ่วงครับบัดนี้ นี่ไหนที่มีตัวปะ เก็บนี่ก่อนแป๊บหนึ่ง นิ่งครับหลังจากเมื่อวาน หลังนี้ก็ หลบยังสิเนาะเอาดูครับหนูต้องขาวอีกแล้วโอ้ตัวใหญ่ตัวงามจังวะ เฮ้ย เชื่อยังไง ฮะ เสียงยังวะ ถึกบวงถึกยังน้อยนี่ ถึกดวงติ เสียงใส่พี่น้อง เดี๋ยวเนาะ ห้องเอกเอกเอกอยู่ ห้องอยู่ใส่ละ ดวงผมมาจากกันวะดวงมาสามอันใส่นี่ดีวะ หาไม้ก่อนพี่น้อง โอ้ตัวใหญ่ครับ เห็นเนาะบาดนี้เนาะพี่น้องเอ้ย เสียงยังห้องคอกคอกแกะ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 อยู่นี่ ก็เสียงงูผกเถอะ เนาะ ไปเบื้องต้นครับ ท่านบางหาเขานี่ไม่ได้หา ไปต่อครับ อืมอืม ทั้งบวงทั้งดวงครับเป็นนี่ บวงดวงก่อนมันมีเขาบ่ สมัยเก่าๆผม ดวงบ่เขาเลยครับเมื่อแต่มั่งหนูชุดอยู่เนี่ย เอาไว้นี่ก่อน ฮึ บ่ถือครับ มันก็บ่ถือบ่มาเลยปะ ไม่มาเลย ไปเบิ่งนะคุณต้อครับบัดนี้เอ้ย หนูยังนอกพี่น้องเอ้ย หนูท้องขาวขาวอีกแล้ว มันหลายครับหนูท้องขาวไหม อ๋อ ในเมื่อมีคนสั่งก็ต้องเอาละครับ โอ้ยแป้งหลาย ท้องขาวขาวโอ้โอ้โอ้ เดี๋ยวผมจัดการตัวนี้ก่อน ทุ่งนาครับผม เขากำลังงามโอ้ อันนี้รักเอียงครับเอา ถ้ารักเอียงรักลมก็แม่นแล้วครับ โอ้จำข้ออันดิกเลยว่ะพี่น้องเอ้ย ปึ๊บโอ้ย ตายแล้วครับ ไม่ต้องขาเลย รอยครับ หนูท้องขาวมีค่าตัวตัวละยี่สิบบาทนะครับผมขาย หน่อยใหญ่ขายรวมครับตัวละยี่สิบบาท ไปใกล้ๆครับตรงไหนมันเถือกที่ไทยบ้างนะ หลักข้างหน้าเอียงๆล้มๆครับ หนูพี่น้องหนูท้องขาวอีกแล้ว โอ้ยละนี่ มันก็ดีครับโอ้ดีดีเถอะวะ ดีตัวอยู่ครับ เนาะจัดการใส่ถุงก่อนแป๊บนึง หลักสั้นดึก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 พี่น้อง หลักสั้นดึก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 มันหนูอย่าง หนูท้องขาวอีกแล้วโอ้ ดวงเบาเลยพี่น้องเอ้ยดวง หมดแล้วมั้งครับหนูนี่หนูปุก ผมเอาไปหลายรอบแล้ว โอ้โห อ่าสุดครับเอาขอจัดการนะครับบัดนี้ ซื้อดวงของหลังนึงครับ นั่นเลย โอ้ยดวงนิ่งครับวิ่งหนูพุกแลนพานเลยพี่น้องเอ้ยตัวหนูท้องขาวป้านี่ โอ้ เมื่อไหร่ที่นี่ อืม อ่า หมดแล้วครับหลังสุดท้ายไปไปสรุปยอดกันได้ครับอันนี้สรุปยอดครับพี่น้อง สรุปยอดก็ได้หนูพุก เงี้ยตัวหนึ่งครับหนูท้องขาวอีกห้าตัวหกกับตัวมาขึ้นหมู่บ้านนี่ตอนแรงๆครับ แต่พ่อได้อยู่ได้กินครับออกมาหาอยู่หากิน รถนี่ก็ดีบ่อยากขายแล้วครับเพราะว่าหนูตัวใหญ่หนูอ้วนไว้สิกินเองครับหนูท้องขาวก็ดีปล่อยออกไปครับ หกตัวลอย ประมาณนี้นะครับ ลูกอีสานหาอยู่หากิน บนบ้านครับ ไปมากก็ติดตามไว้ให้เนี่ย เพื่อที่เป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม อีสานพรานสปอร์ตอึดเวียกทีมเบิ่มหน้าบัง ขอบคุณครับผม